นี่ ป้านั่นน่ะ ป้าเขาอะซื้อส้มมาให้เราด้วยนะเดี๋ยวลอง กลิ้งไปกลิ้งมาแล้วก็หยุด มันก็หยุดทันทีโอ้โห ส้มวิเศษหรือเปล่าหยุดได้ด้วย ส้มวิเศษหรือเปล่า หยุด เดี๋ยวฉันกินข้าวแล้วก็ไปเตะฟุตบอลกับเบนดีกว่า ร้านส้มหยุดอยู่ข้างๆบ้านเรานี่แหละ เตะฟุตบอลตูมสวยแล้วหยุด เบน เราขยับตัวไม่ได้เลยอ่ะใช่แฮงเพื่อนรักเราขยับตัวไม่ได้เลยนะ หยุดมาเก็บส้มให้เป็นที่หน่อยนะเก็บให้ที่เดิมไม่ใช่ที่ใหม่ ห้ามกองเป็นรูปมอเตอร์ไซค์นะ โอเพียง เก็บส้มหมดแล้ว ก็เป็นเรียงเดิมๆไม่ใช่เลยมอเตอร์ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ นะเอามาพบกันใหม่คลิปหน้านะครับเย้